สวัสดีครับพี่น้องๆ ที่รับชมช่อง เกษตรลงทุนน้อยนะครับวันนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการครับผม อยู่ที่สมุทรปราการผมกำลัง จะพาพี่ๆน้องๆมา ชมหอดูดาวครับเอ้ยไม่ใช่สิ หอชมเมืองหอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ เห็นได้ข้อมูลมาได้ เขาว่าสูงเป็นอันดับ2ของประเทศนะฮะหอชมเมืองสมุทรปราการ ทางเลี้ยวโหทางกลับรถ เฟี้ยวน่าดูเลยทางกลับรถ แคบสุดๆ <laughs> อ่ะไปครับ ที่กลับรถก็มากลับไกลหน่อย วันนี้อยู่เมืองสมุทรปราการครับ พามาชมหอชมเมืองกัน เขาบอกว่าวิวดีน่าดูเลย วิวสวย เนี่ยครับ แล้วเราก็เข้ามาถึงแล้ว เลยไฟแดงนี้ก็ถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วครับ ได้ข้อมูลมาว่าสูงเป็นอันดับ2อันดับ1นี้ไม่แน่ใจครับผม อันดับ2ของประเทศ ความสูงนะฮะ ตรงนี้ที่จริงกลับรถ แต่เขาห้ามกลับซะนี่ นี่เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ เดี๋ยวเขาถูกไหมเนี่ย เขาจอดรถกันตรงไหนครับ เราหาที่จอดรถกัน เดี๋ยววนหาที่จอดรถสักครู่ครับ นี่ครับแล้วเราก็ถึงแล้ว เราก็ได้ที่จอดรถแล้วครับ จอดรถแล้วเราก็จะลงไปดู จะขึ้นไปดูข้างบน อ่ะเตรียมตัวลงไปดูกันครับเรากำลังจะเข้าไปครับ สูงลิ่วเลยครับผม แล้วเข้าไปดูครับ เข้าไปดูกันเลยครับ แดดแรงครับวันนี้ แดดแรงมาก นี่ครับอุทยาน การเรียนรู้ อุทยานการเรียนรู้จังหวัด อุทยานการเรียนรู้อ่าวไทย จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ครับ โอ้สูงลิ่วเลย นะครับไปดูข้างในครับ ดูกันเลย นี่ครับรอบๆ ต้นไม้ร่มไม้ เดี๋ยวมีไดโนเสาร์ด้วย ดูไดโนเสาร์ด้านนอกกันครับด้านหน้ากันนี่ ไดโนเสาร์เด็กๆชอบครับเงี้ย มีไดโนเสาร์ให้ดูด้วย ตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โหดูฟันเขา ไดโนเสาร์ นี่ครับทางนี้ก็มี ตัวใหญ่มาก เด็กๆคงชอบหน้าดู นู่น2ตัว3ตัวเลย หอชมเมืองสมุทรปราการ โอ้ตัวใหญ่มาก
ตอนนั้นเลขที่ต้องการ มันมี3ตัวนี่ฝันลงไป3ตัว ประมาณ4-5 ใบแต่มีแค่ชุดเดียว เลขหลังแค่ชุดนี้ชุดเดียว3ตัวตรงๆ
นี่ไม่ใช่คอยาวคอยาวอยู่นู่น
ลูกกูอยู่ไหน
โอ้เคลื่อนไหวได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ ทางนี้ก็มี เดี๋ยวดูหน่อยไดโนเสาร์ทางนี้ด้วย ทางนี้มี3ตัว เข้าข้างในเลยครับ สมุทรปราการ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ประวัติต่างๆอยู่ชั้น25ครับ25แล้วก็มา23กัน นี่เราก็มาถึงชั้น25แล้วครับ ชมนิทรรศการครับ โอ้โห ดูสิ มาชั้น25ก่อนนะครับดูประติมากรรมต่างๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูชั้น23ซึ่งจะเป็นจุดชมวิวครับผม ดูชั้น25ก่อนแล้วค่อยไปดูจุดชมวิว เป็นศาลปู่เจ้าพ่อสมิงพราย จังหวัดสมุทรปราการนะฮะที่เป็นนิทรรศการ ต่างๆ นี่ครับข้างล่าง เดี๋ยวเราค่อยไปชม ชั้น 23 จะเห็นชัดกว่านี้ อันนี้ชั้น 25 เป็นนิทรรศการซะมากกว่า ศาลหลวงพ่อปานครับผม หลวงพ่อปาน สาธุ อันนี้หลวงพ่อชาญวัดบางบ่อ หลวงพ่อลีวัดอโศการามครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ผมก็จะพยายามใช้เสียงให้น้อยนะครับผม พอเห็นคนอื่นเขาดูอย่างตั้งอกตั้งใจ เกรงว่าจะไปรบกวนคนอื่นเขาครับ ก็ค่อยๆดูกันไปครับผม นี่ก็จะเป็นประติมากรรมของ พระสงฆ์ ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็จะมีอย่างเช่นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆัง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค และมีอีกหลายองค์ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปชั้น 23 กันครับผม เรามาชั้น 23 แล้วครับ โอ้โหชมวิวกันครับคราวนี้ ชมเมืองครับ พระสมุทรเจดีย์ โอ้โหดูวิว มุมนี้จะเป็นมุมที่ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อำเภอพระสมุทรเจดีย์แล้วก็อำเภอพระประแดง ก็มีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นไว้ สวยงามครับผมก็มาครั้งแรกเหมือนกัน ก็เลยเก็บภาพสวยๆฝากพี่น้อง ก็ มีทางรถไฟด้วยครับรถไฟฟ้า สถานีนี้น่าจะเป็นสถานี ปากน้ำครับ สวยครับมุมนี้ <laughs> สวย
สวยงามครับ
เก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆมาจังหวะดีก็มีรถไฟฟ้ามาพอดีเลย สวยงามครับ ใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ลองแวะมาเที่ยวดูครับผม ที่จริงชั้นข้างล่างก็มี อะไรให้ดูเยอะแยะนะครับเป็นพวกนิทรรศการต่างๆตั้งแต่ชั้น2ขึ้นมา แต่เขาจะมีเป็นรอบๆผมมาก็พอดีก็ รอบเต็มพอดี คนเยอะเหมือนกันครับ ผมมาช่วงสงกรานต์พอดี ก็เลยขึ้นมา ดูวิวต่างๆข้างบนได้เลย
นี่ทางรถไฟครับสวยงามครับมาครั้งแรก สวยจริงๆอยากให้ลองมาเที่ยวชมกันดูครับ
เขาก็จะมีกล้องให้นะครับกล้องให้ส่อง ถ้าใครอยากเห็นชัดๆสวยๆก็ต้องดูกล้องส่องกล้องเอา
โอ้ย
มุมนี้สวยมากเลยครับ
นี่อยู่ชั้น 23นะครับ
เป็นทางรถไฟฟ้า แล้วก็ตึกสูง มองสุดลูกหูลูกตา ไม่เคยมาครับเพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละ เก็บภาพสวยๆมาฝาก
มาดูมุมด้านล่างครับ
นี่ครับตรงที่จอดรถ
รถเราก็จอดอยู่ตรงนั้นครับผม
ก็จอดไว้ตรงนั้นแหละ ด้านหลังวนไปก็มีที่จอดเหมือนกันครับ
ทางเข้า
สูงเลี้ยวเลย สวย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  มุมนี้สวยมาก นะครับก็เดินวนไปวนมาก็เพลินครับ ดูเพลินเลย นี่ครับกล้อง ที่เขาส่องกัน ก็เดินวนกลับมาที่เดิมเหมือนกันครับ คนก็ค่อนข้างเยอะเสียงก็ค่อนข้างดังพอสมควร นี่แล้วก็วนมาที่เดิมอีกแล้วสวยเหมือนเดิม ดูเพลินครับดูไม่เบื่อใครที่ชอบมุมสูงๆอย่างนี้ก็ควรมาเที่ยวนะครับ พาลูกพาหลานมาดู พาครอบครัวมาเที่ยวกันครับ หอชมเมืองสมุทรปราการ พอวนมาถึงก็มีรถไฟฟ้ามาอีกแล้วครับ จังหวะดีเลย ดูกันไปเพลินๆครับ ถ้าท้องฟ้าแจ่มใสกว่านี้ก็คงจะ ดูสวยกว่านี้เยอะ นี่ท้องฟ้าค่อนข้างจะปิด
อ๋อ นี่รถไฟฟ้าสถานีปากน้ำ
ก็วนมาสถานีปากน้ำเหมือนเดิมครับ ผมว่ามุมนี้ค่อนข้างสวย มองเห็นตึก สูงตึก ต่างๆเยอะแยะครับ นี่ครับโชว์หน้าสักหน่อย เดี๋ยวคนจะไม่เห็นหน้า ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผม คนถ่ายเองครับ เกษตรลงทุนน้อยครับผมค่อยๆทำ คลิปนี้ก็ ค่อนข้างจะยาวหน่อยครับผม ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ